ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแก่ธรรมญาติทุกท่านนะครับ วันนี้มาถึง5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยจากห้องอาหารนะครับห้องนี้เป็นห้องสำหรับพัฒนานิสัยประมาณในการพูดและการใช้ทรัพย์นะครับรายละเอียดนั้นให้ไปอ่านหนังสือ5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยโดยพระภาวนาวริยคุณ แต่พระอาจารย์จะพูดในเชิงปฏิบัตินะครับสำหรับชีวิตของพระ เนื่องจากว่า ตอนบวชพรรษาแรกๆพระเดชพระคุณพระภาวนาวริยคุณท่านเมตตาได้แนะนำเวลาไปนอกวัด ไปฉันกับพระมหาเถระนอกวัดพระเถระทั้งหลาย ว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับถือโอกาสนี้นะครับ เอาความรู้เหล่านี้มาถวายกับธรรมญาติทุกท่านนะครับ ท่านแนะนำว่าเวลาที่เราไปฉันด้านนอก กับพระผู้ใหญ่พรรษามากกว่า เราเป็นพระผู้น้อยเมื่อบวชพรรษาแรก ไปถึงที่วงฉันแล้วก็ตรงไหนหม้อข้าวไปนั่งตรงนั้นนะครับ นั่งใกล้หม้อข้าวว่างั้นเถอะครับ ส่วนมากไปฉันข้างนอกนะฉันเป็นวงนั่นแหละครับ บางทีก็นั่งกับตั่งบ้างบางทีนั่งเก้าอี้บ้างแบบโต๊ะจีนนะครับ ไปถึงก็คว้าหม้อข้าวไว้ก่อนเลยแล้วก็ตักข้าวแจกครับ เวลาตักข้าวแจกอย่าตักน้อยเกินไปครับแล้วก็อย่าตักมากเกินไป เพราะการฉันไม่หมดนั้นเสียมารยาทอย่างยิ่งครับ จะเป็นทำให้เป็นคน มีนิสัยไม่รู้ประมาณซึ่งอันนี้ต้องระมัดระวัง ก็ ให้ตักประมาณ เหมือนกับชามเล็กๆครับชามที่ใส่น้ำแกงครับ ตักข้าวใส่ชามแล้วก็คว่ำลงนะครับแต่ชามนั้นคงไม่มีทั่วไปเราก็ประมาณเอานะครับ พอตักข้าวเสร็จก็แจกแต่เวลาตักให้เป็นปริมณฑลนะครับอย่ากระจัดกระจายให้ปูนให้สวยแต่งให้สวยนะครับ แล้วก็ ถวายท่านแต่ละรูปนะครับส่งจานถวายตักถวายตักถวายไปเรื่อย อันนี้ก็เรื่องข้าวก็จบนะครับ จากนั้นก็ส่งช้อนส่งแก้วน้ำส่งกระดาษทิชชู่ก็แล้วแต่นะครับในวงมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วต่อมาก็คือดูเรื่องของการจัด กับข้าวครับ ปกติน้ำแกงนะมักจะวางกลางวงนะครับ ส่วนอาหารผัดอาหารย่างอาหารทอดอย่างอื่นก็วางรอบน้ำแกงนั้นให้เป็นปริมณฑลเป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็ถ้ามีช้อนกลางซึ่งควรจะมีนะครับ ก็ให้วางช้อนกลาง โดยหันก้นช้อน เข้าแนวกลาง ของวง เพื่ออะไรครับ เวลาตัก กับข้าวแล้วเนี่ยครับ ถ้าเราหันช้อนกลางไว้ หันก้นช้อนเข้าสู่แนวกลางใช่ไหมครับ พระภิกษุที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยถ้าจะตักกับข้าวก็สามารถจะหยิบก้นช้อนตักกับข้าวได้ แต่ถ้า เราไม่หันก้นช้อนไว้แนวกลาง เราหันก้นช้อนชี้ออกนอกวง พระภิกษุที่อยู่ตรงกันข้ามกับกับข้าว จะหยิบ จะตักอาหารที่อยู่ตรงกันข้ามมันตักไม่ได้ครับเพราะก้นช้อนมันออกนอกวงครับ อันนี้ก็ถือว่า ถ้าใครตักกับข้าวแล้วหันก้นช้อนออกนอกวงถือว่า เสียมารยาท เป็นคนที่มีนิสัยไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา ก็ไม่งามนะครับ ทีนี้ เมื่อเราตักข้าวแจกเสร็จแล้วจัดกับข้าวให้เป็นปริมณฑลแล้วนะครับ สังเกตดูครับ โดยธรรมเนียมแล้วในการฉันในวงของพระนะครับ จะให้พระผู้ใหญ่ที่มีพรรษาสูงสุดในวงนั้นตักก่อน เป็นการให้ความเคารพให้เกียรติกันโดยนะครับโดยปริยายนะ ท่านก็จะตักแต่ที่สังเกตนะครับ แต่ละรูปเนี่ยตักกับข้าวจานไหนเป็นจานแรก เพราะว่ากับข้าวจานไหนตักจานแรกส่วนใหญ่แล้วคือกับข้าวที่ถูกปากที่สุดครับ สังเกตนิสัยตัวเองก็ได้ครับ ในวงมีกับข้าว3อย่าง4อย่าง5อย่าง ก็จะมีกับข้าวที่ชอบมากใช่ไหมครับชอบปานกลางชอบน้อยใช่ไหม ช้อนแรกก็มักจะตักกับข้าวที่ชอบมากที่สุดก่อนใช่ไหมครับนั่นแหละครับ เราก็สังเกต พระเถระพระมหาเถระท่านตักกับข้าวช้อนไหนก่อน ถ้ากับข้าวนั้นอยู่ตรงหน้าท่านหรืออยู่เยื้องหน้าท่านไปก็ปล่อยไปใช่ไหมครับ แต่ถ้ากับข้าวนั้นมันไปอยู่ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งก็สังเกตไป ถ้าท่านตักช้อนที่สองซ้ำจานเดิม แสดงว่าอะไรครับ ของถูกปากอยู่ไกลตัวนะครับเราก็จับสับให้เรียบร้อยนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นพระผู้ใหญ่ที่ฝึกตัว ช้อนแรกท่านไม่ได้ตักกับข้าวที่ชอบที่สุดหรอกครับ ช้อนแรกท่านตักน้ำแกงครับ ตักน้ำแกงมา ราด ขอบจานครับ เพื่อให้ข้าวไม่ติดก้นจาน เสร็จแล้วจะตักน้ำแกงมาราดช้อนให้ช้อนเปียก เสร็จแล้วจะตักน้ำแกงมาราดข้าว แล้วก็จะคลุกข้าวครับกับน้ำแกง ให้ข้าวร่วนไม่เป็นก้อนเวลาตักจะตักง่ายไม่นะครับเวลาฉันก็ฉันง่ายนะครับ อันนี้เป็นพระผู้ใหญ่ที่ท่านฝึกตัวนะครับ เท่าที่เห็นมาก็ท่านจะทำแบบนี้จะไม่ตักกับข้าวที่ชอบเป็นช้อนแรก แต่จะตักน้ำแกงราดข้าวก่อน ข้าวก็จะร่วนสวยนะครับเวลาจะแต่งจะพูดอะไร นะครับเวลาฉันไปก็แต่งให้กลมไปเนี่ยก็จะสวย ระหว่างฉันไปก็สังเกตครับว่า ใครขาดอะไรขาดน้ำขาดกระดาษทิชชู่ต้องการกับข้าวเพิ่มต้องการข้าวเพิ่ม เราสังเกตไป แล้วก็พอฉันเสร็จแล้วให้แยกครับ ระหว่างภาชนะที่ใช้เสร็จแล้ว เอามาซ้อนเอามากองนะครับรวมกันให้แยกจากอาหารที่เหลือเวลาตักกับข้าวแต่ละครั้งก็ควรจะตัก ขอบแล้วก็แต่งให้เป็นปริมณฑลอย่าตักกับข้าวแบบไก่เขี่ยคือมันกระจายเละทั้งจานนะครับอย่างนั้นก็ไม่งามถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับ อย่างแรกพระภิกษุที่ท่านมาฉันร่วมวงนะครับ เราก็เป็นคนมีน้ำใจมีใจรักการให้บริการในวง ความน่ารักมันก็เกิดขึ้นนะครับ ประการที่สองเราเนี่ยจะได้ฝึกนิสัยเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ฝึกนิสัยเอาใจเขามาใส่ใจเราครับ นิสัยนี้สำคัญในการอยู่ร่วมกันครับ แต่นิสัยดีๆนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองหรอกครับ เหมือนต้นไม้พันธุ์ดีๆครับที่เราเห็นก็ปลูกกันนะต้องปลูกทั้งนั้นแหละครับ แต่หญ้าแต่วัชพืชพวกนี้ไม่ต้องปลูกครับมันขึ้นเอง นิสัยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ต้องปลูกครับ ปลูกจากวงอาหารนี่แหละครับ ปลูกความช่างสังเกตจากวงอาหารด้วยครับ แต่ถ้าไม่ปลูกนิสัยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ นิสัยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ปากแก่ท้องตัวเองมันเกิดขึ้นเองโดยปริยายครับ เหมือนหญ้าเหมือนวัชพืชไม่ต้องปลูกมันขึ้นเองครับ นะครับ อันนี้เป็นการสร้าง นิสัย จากวงฉันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เวลาฉันไปแล้วอีก 4-5 คำจะอิ่มแล้วให้หยุด รวมทั้ง อาหารบางอย่างมันถูกปากแต่ว่าบางที มันทำให้เกิดทุกข์กับตัวเองนะครับก็ต้องอดเหมือนกันบางเรื่องนะครับเช่นอากาศร้อนๆเราเองก็ชอบฉันเผ็ดเหลือเกินก็ยิ่งเผ็ดก็ยิ่งร้อนยิ่งเหงื่อออกครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือมันถูกปากครับแต่ฉันแล้วเป็นทุกข์ก็ดูให้ดีนะครับให้เหมาะสม ก็จะทำให้การ ฉันของเรานั้นเป็นประโยชน์ทั้งสร้างความน่ารักสร้างนิสัยในวงฉันด้วยและก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับก็เรื่องการฉันในวงฉัน การฝึกนิสัยจากอาหารก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ